เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูกันอีกเรื่องครับนี่อาจารย์อ๊อดนะครับพุทธเวทนะครับเป็นตำรวจผู้มีใจรักนะครับในศาสตร์ของอักขระเลขยันต์ได้มีการลงมือนะครับจัดสร้างนะครับตะกรุดรุ่น4นะครับสมิงนะครับมหาอุดครับและก็เป็นลายธงชาติไทยนะครับเพื่อมอบเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารกล้านะครับที่ปฏิบัติหน้าที่ปกปักนะครับอธิปไตยตามบริเวณชายแดนครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับ ที่ตำหนักนะครับสักยันต์ของพุทธานะครับเวทนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร้อยตำรวจโทนะครับธนพัฒน์นะครับวรทนสันนะครับหรือว่าอาจารย์อ๊อดพุทธเวทเป็นนายตำรวจผู้สืบทอดวิชาการเขียนยันนะครับโบราณจากหลวงพ่อสายทองซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิยมนะครับแห่งวัดนะครับกษัตริยารามนะครับวรวิหารได้ลงมือทำการจัดสร้างครับตะกรุดรุ่นพิเศษก็คือสี่สมิงนะครับมหาอุดนะครับซึ่งเป็นตะกรุดรุ่นนี้จะมีจุดเด่นนะครับในการออกแบบเป็นลายธงชาติไทยนะครับซึ่งร้อยตำรวจโทธนพัฒน์เนี่ยได้มีการตั้งใจที่จะ ทำการจัดสร้างและก็มอบเป็นขวัญกำลังใจและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแก่เหล่าทหารหาญนะครับที่ยืนหยัดและก็ปกป้องนะครับอธิปไตยของชาตินะครับในบริเวณตามแนวชายแดนโดยทางด้านร้อยตำรวจโทธนพัฒน์เนี่ยได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับว่ารู้สึกนะครับห่วงใยทหารทุกๆนายที่จะต้องมาเสียชีวิตนะครับเพื่อประเทศชาตินะครับจึงได้มีการตั้งใจที่จะสร้างตะกรุดขึ้นเพื่อเป็นการนะครับเครื่องคุ้มครองนะครับทั้งกายและก็ใจนะครับซึ่งได้มีการอัญเชิญนะครับพระคาถาโบราณของหลวงปู่ทิยมนะครับมาประกอบในพิธีในการปลุกเสกนะครับและก็ตะกรุดนี้มีพุทธคุณนะครับในการปกป้องนะครับมาคุ้มภัยเลยทีเดียวนะครับโดยตะกรุดนะครับสี่สมิงมหาอุดเนี่ยเป็นลายธงชาติไทยนะครับ มีเพียงลายเดียวเลยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็ในลักษณะต่างๆเนี่ยด้วยความห่วงใยและความศรัทธารวมไปถึงนะครับกำลังใจที่ประชาชนเนี่ยส่งไปถึงทหารกล้าจึงแสดงความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อที่จะปกพิทักษ์นะครับความมั่นคงของชาตินั่นเองนะครับครั้งนี้ไปฟังเสียงอาจารย์อ๊อดกันหน่อยครับ
คัญซึ่งเป็นมวลสารอาถรรพ์อีกทีหนึ่งหลังจากนั้นก็จะมีการ ประทับสีธงชาติลงไปเพื่อที่จะให้เป็นสัญลักษณ์ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นของความรักชาติ เป็นรุ่นของความรักชาติ คำว่าชาตินี้เป็นมันก็ยิ่งใหญ่อยู่แล้วสำหรับพวกเราชาวไทยทุกๆคนโดยเฉพาะเหล่าทหารทุกคนทุกท่านที่อยู่ตามชายแดนนะฮะซึ่งเป็นเครื่องที่ ยึดเหนี่ยวและเป็นสิ่งที่ ของทุกๆคนที่จะต้องทำรงไว้คำว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จึงมีที่มาที่ไปของคำว่าธงชาติประดับไว้อยู่ในตะกรุด แค่นี้ก็เป็นพลังงานเป็นพลังอำนาจอย่างยิ่งใหญ่แล้วคำว่าชาติอยู่ในนี้หมดจะสร้างตะกรุดสี่สมิงมหาอุดนะ ก็มีแนวความคิดว่าตอนนี้สภาวะ ความไม่แน่นอนความ เดือดร้อนวุ่นวายนำตามสถานที่ชายแดนซึ่ง เป็น ที่ ยุ่งยากอยู่ตอนนี้ เป็นที่ลำบากของประชาชนโดยเฉพาะทหารตามชายแดนที่กำลังทำการต่อสู้เพื่อดินแดนของเราอยู่ตอนนี้ ก็ไม่รู้อยากจะทำอย่างไรถึงจะช่วยเขาได้ เรามีความรู้ในด้านของศาสตร์ ในเรื่องของอักขระ เวทยันต์ต่างๆ ซึ่งได้ร่ำเรียนมาจากครูบาอาจารย์เนี่ยก็อยากจะถ่ายทอด ลงบนแผ่นตะกั่วเพื่อที่จะทำเป็นวัตถุมงคล ขึ้นมานั่นก็คือสี่สมิงมหาอุดซึ่งมีพุทธคุณ เหลือขนานับคำว่าสี่สมิงมหาอุดเนี่ยคำว่าสี่สมิงก็คือเป็นอำนาจเป็นบารมี เป็นพลัง แห่งความมั่นคงแห่งความแน่วแน่ คุ้มครองทั้งภูตผีปีศาจ ปกปักรักษาคุ้มครอง ป้องกันภัยพวกภูตผีปีศาจต่างๆนานาโดยเฉพาะเป็นมหาอุด เป็นมหาอุดด้วยก็ จะมีพุทธคุณทางด้านความคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดด้วยอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อในเรื่องของการ ที่ถ่ายทอดลงในแผ่นตะกั่วนะก็อยากจะ นำไปมอบให้ พี่น้องทหารหาญที่อยู่ตามชายแดนที่กำลัง เดือดร้อนหรืออยากได้สิ่งที่ยึดเหนี่ยว ก็มีน้องๆทหารหลายคนที่รู้จักกันก็ โทรมาถามว่าอาจารย์อ๊อดอยากได้ตะกรุดจังเลยประมาณนี้อยากได้ตะกรุดของอาจารย์มากๆอาจารย์ช่วยทำให้หน่อยได้ไหมช่วยส่งมาให้หน่อยได้ไหมนี่แหละก็ได้กลายเป็นที่มาที่ไปถ้างั้นเราไม่รู้จะช่วยยังไงได้ เราก็อยู่แนวหลังอยู่เป็น อยากเป็นกำลังใจให้อยากจะช่วยเหลือเขา อย่างน้อยที่สุดในเรื่องของพุทธคุณของตะกรุดสี่สมิงเนี่ยก็ เป็น ยันเป็นยันที่ เป็นพระคาถาเป็นยันที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว นะ
เราทำไว้ทั้งหมดประมาณกี่ดอกครับ
ต้องการที่จะนำไปมอบให้เป็นล็อตเนี่ยก็สัก500ก่อน500ก่อนนะ500ก่อนเพราะว่าเนื่องจากจานด้วยมือนั่งจานอักขระแต่ละดอกต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรตี 3ต้องนั่งขึ้นมานั่งจานตะกรุดเนี่ยกว่าจะได้แต่ละดอกแต่ละดอกเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรนะ
ครับผม
ต้องมีความมุ่งมั่นในเรื่องที่จะทำเพราะว่าเพื่อที่จะถ่ายทอด ลงไปในอักขระยันต์
อืมครับผม
พระคาถา ให้มีความศักดิ์สิทธิ์
อืมครับ
ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าแต่เขียนยันอย่างเดียวครับมันจะต้องมีจิตวิญญาณมีความเป็นวิญญาณที่มาสถิตอยู่ในตะกรุดด้วยเช่นกัน
อ๋อ อืมครับผมแล้วก่อนหน้านี้เราท่านอาจารย์เคยได้ทำเรื่องนี้มาก่อนไหม
จริงๆแล้วก็ โดยรวมแล้วก็คือในเรื่องของวัตถุมงคลเนี่ยก็จะมีอยู่แล้วก็พ่อสืบทอดจากในเรื่องของการร่ำเรียนวิชาจากอาจารย์พระอาจารย์สายทองเนี่ยซึ่งท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจุนแห่ง หลวงพ่อจุนก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตานะฮะก็วิชาของท่านต่างๆก็อยู่ที่อาจารย์อ๊อดหมดที่จะต้อง
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นมหาระงับเป็นสี่มหาอำนาจเป็นรัตนมาลาเป็นแก้วชิงดวง แล้วเป็นสี่เกลอและเป็นที่มาของคำว่าสี่สมิงมหาอุดนี่แหละ
อืมครับผม
ก็ส่วนมากเขาที่นำไปใช้กันในใครที่รู้จักอาจารย์อ๊อดส่วนมากก็ประสบการณ์ก็
สุด
ค่อนข้างที่จะชัดเจน
อืมครับผม
ชัดเจน
สุดท้ายอยากให้อาจารย์อ๊อด พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเป็นกำลังใจให้ทหารที่อยู่แนวหน้า
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคือเป็นห่วงมากอยากให้พี่น้องทหารหาญที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยให้มีความแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆจากศัตรูนะฮะจากศัตรูเพราะในอดีตเราก็เคยเป็นทหารมาเหมือนกันเคยเป็นทหารมาเหมือนกันทีนี้พอเห็นพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นเขามีความเดือดร้อนมีความ